คาบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้แคป หน้าจอนะครับ เป็นห้องๆนะครับ เป็นทั้งหมด สี่ ซีนอย่างนี้ Living Room หนึ่ง รูป Kitchen หนึ่ง รูป นะ Dressing หนึ่ง รูปนะครับ แล้วก็เป็น Hall หนึ่ง รูปนะครับ เป็นโถงอย่างนี้ วิธีการนะครับ ปกติเนี่ยเรา จะถ่ายมือถือส่งไปใช่ไหม แต่ตอนเนี้ย เราอยู่ คอมเรามีเน็ตแล้วเราอยู่ที่บ้านเนี่ย ให้เรา ใช้วิธีการ Export นะครับ ตั้งซีนที่เราเซฟเอาไว้กด Living ก่อนรูปแรก ไปที่ไฟล์นะครับ Export สอง ดี Graphic นะครับ เลือกตำแหน่งที่จะเซฟนะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อย แล้วเลือกนามสกุลนะครับเป็น JPEG แล้วก่อนที่เราจะ Export นะครับ กด Option ก่อน อ่าแล้วเราก็มาตั้งขนาด เอาเป็น เอ่อ Full เอช ดี ก็พอนะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ด้านล่างก็ เจ็ดเก้าห้า แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ เอาเดิมๆเลย Better Quality นะครับ กดโอเค แล้วกด Export ทำทุกซีนเลยครับ Kitchen ด้วย ไฟล์ Export สอง ดี Graphic ศูนย์สอง Kitchen ตั้งชื่อตามนี้เลยนะ จะได้หาง่ายๆ Dressing ไฟล์ Export สอง ดี ศูนย์สาม Hall ไฟล์ Export สอง ดี อ่าแล้วเราก็เข้าไปดูที่เราเซฟเอาไว้ อ่ามันจะได้อย่างนี้ เห็นไหม เป็นซีนแบบเส้นคมๆเลย อย่างนี้ ประมาณนี้ ก็ส่งคนละสี่รูปนะครับ แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ เช็คชื่อใส่รหัส แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไอ้พวกภาพซีนสี่ซีนเนี่ย ก็ไปคอมเมนต์ใต้ โพสต์ของคอมเมนต์ของตัวเองนะครับ ให้ครบสี่รูป สวัสดีครับสำหรับการบ้านนะครับ หลังจากที่เราปั้นโมเดลครบทั้งสี่ซีนแล้วเนี่ย พวก built-in ต่างๆ ให้เราหาเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเตรียมเอาไว้เลย พวกโซฟาหมอน เก้าอี้ prop ต่างๆ ต้นไม้หนังสือนะครับ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งเอามาใส่ในโมเดลนี้นะครับ เพราะว่าไฟล์มันจะหนักครับ เดี๋ยวจะตรวจงานกันไม่ได้ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีว่าเอาเข้ายังไงให้มันไฟล์มันเบานะครับ แล้วก็ยังสามารถ render ได้อยู่ ให้โหลดพวกไอ้โมเดลต่างๆพวกเนี้ยเก็บเอาไว้ในแฟลชไดรฟ์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาเอามาใส่ในโมเดลพร้อมกัน วิธีการหา prop โมเดลต่างๆพวกนี้นะครับ เราใช้ SketchUp ให้เรา search ใน Google นะครับว่า สาม ดี Warehouse แบบนี้ สาม ดี Warehouse Enter แล้วก็เข้าไปอันแรกเลยครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เว็บไซต์นี้เป็นโมเดลสำหรับ SketchUp นะครับ อ่า เราอยากได้อะไรเราก็ search ไปเลย สมมติว่าเราจะเอาเก้าอี้กินข้าวนะครับ dining chair ก็ search ไป dining chair ต้อง search เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้ไปที่หน้าโมเดล แล้วก็ลองเลื่อนดูครับ มีให้เลือกมากมายเลย ก็ลองเลือกตัวที่ชอบมาใส่ครับ เนี่ยพวกหนังสือของตกแต่งอะไรก็ลอง search ดู decoration มีเยอะครับ ถ้าเราไม่อยากได้โมเดลที่มันหนักมากเกินไปนะครับ ให้ดูตรง file size ตรงเนี่ย property เนี่ย file size ให้เราลดจาก ศูนย์ถึงร้อย เป็น ศูนย์ถึงห้าสิบ หรือ ศูนย์ถึงยี่สิบ อ่า มันก็จะกรองโมเดลที่ไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม บี มานะครับ วิธีการโหลดนะครับ สมมติว่าเราจะโหลดตัวโมเดลตัวนี้นะครับ คลิกตรงสัญลักษณ์ดาวน์โหลด แล้วเลือก SketchUp เวอร์ชันที่เราใช้อยู่นะครับ เราสามารถโหลดเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่เวอร์ชันที่สูงกว่าที่เราใช้อยู่ ไม่งั้นมันจะเปิดไม่ได้ สองพันสิบหก ได้เนี่ยได้ได้ได้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ สองพันสิบเก้า แล้วเราไปโหลด สองพันยี่สิบ เนี่ย เราจะเปิดไม่ได้นะครับ ตัวไฟล์นี้ อ่า โหลด พอโหลดเสร็จมันก็จะมาอยู่ในเครื่องเรานะครับ เราก็เก็บตัวพวกเนี้ยสร้างโฟลเดอร์เอาไว้เลยว่า เป็นเนี่ยเหมือนของผมก็จะแยกหมวดเอาไว้ เตียงเข้ามาก็จะเป็นพวกเตียงหมอนต่างๆ อ่า แชร์ พวกเก้าอี้โซฟานะครับ ของตกแต่งต่างๆ ก็ลองโหลดเก็บเอาไว้นะครับ ว่างๆก็โหลดเก็บเอาไว้ได้ พวกโมเดลพวกเนี้ยเรายิ่งเรากด สมมติเราเข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็หาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเปิดโมเดลที่สวยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องขยันหน่อยในการหามัน ยิ่งเข้าไปลึกก็จะยิ่งเจอโมเดลสวยๆ โอเคครับ นี่คือการบ้านครับ ก็คือหาโมเดล prop ตกแต่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ hood ให้เราโหลดเก็บเอาไว้ในแฟลชไดรฟ์เลย แต่ว่าอย่าเพิ่ง เอาไปใส่ในโมเดลไฟล์งานของเรา เพราะว่ามันจะหนัก เดี๋ยวจะมาสอนทำเป็น proxy แล้วเอาเข้าไปโดยที่ไฟล์มันไม่หนักนะครับ สำหรับการบ้านก็ของอาทิตย์นี้มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ